คันเฮ็ดสวนนี่มันต้องใจมาก่อนเด้อ ถ้าใจบ่มักนี่เฮ็ดมันก็บ่งาม แม่อยากจะให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนใกล้สิเกษียณ50 60จั่งซี้มาเฮ็ดช่วยเฮ็ดกัน ค่อยค่อยเฮ็ด อย่าสิเฮ็ดเทื่อละหลาย เฮ็ดเทื่อละไร่สองไร่ เรามีน้อยเราก็เฮ็ดน้อย มีหลายก็เฮ็ดหลาย อันนี้มันมีผืนเดียวเราก็เฮ็ดไปละทั้งหมดเลย แต่ว่ามาเฮ็ดหลายปีซ้อนกันเนาะ สุดท้ายนี่ก็ว่าปลูกต้นไม้ดีที่สุด กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้ให้อยู่ให้กิน อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาเฮ็ดเกษตร สิ่งเป็นทางเลือก แล้วก็เราก็เฮ็ดแปรรูปนำก็ได้ ผู้ใดไปเฮ็ดแปรรูปเป็น ไผเฮ็ดการตลาดเก่งก็อยากให้เฮ็ดการตลาด แม่ก็จั่งแม่นี่ล่ะ แม่เฮ็ดการตลาดได้ส่ำแม่ แม่ก็ว่าแม่เอาของสวนไปขายหน้าร้าน ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าคนรุ่นใหม่อาจสิได้หลายกว่านี้
สวัสดีครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับมื้อนี้นามีพาพี่น้องมาที่สวนคุณยายนะครับบ้านโพธิ์สงา ตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นสวนของคุณแม่ธนาพรศาสนุรักษ์นะครับหรือว่าคุณแม่นาง สิได้ขออนุญาตนะครับคุณแม่นางพาพี่พาน้องย่างชมสวนนะครับแชร์ประสบการณ์การไปการมาเฮ็ดจังไหนจังเป็นรูปสวนสวยงามขนาดนี้นะครับแม่นางครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวนเฮาเป็นสวนแบบใดครับแม่ครับ
สวนเราก็เป็นสวนเกษตรแบบ ผสมผสาน เฮ็ดตาม ทฤษฎีของในหลวงค่ะ เพราะว่าแม่เป็นครูเก่า
โอ้เป็นสวนหลังเกษียณเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เป็นสวนหลังเกษียณค่ะ
แล้วที่ไปที่มาจังไหนแม่จังคิดว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้ครับ
แต่กี้แม่ก็สอนหนังสือแล้ว โอ้ อยู่นครปฐมพู้นเดะ มันอยู่ใกล้ใกล้ บัดนี้แม่อยู่ผู้เดียว แฟนเพิ่นก็ไปก่อนนั่นนะ
ครับผม
ก็เลยว่า โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อ หนี้มรดก เป็นที่มรดกของยาย 8 ไร่ ก็เลยมาแบ่งแต่กี้เป็นนาหมดเดะนี่
โอ้ที่เก่าเป็นนาที่แม่ครับ
จ้าเป็นนาหมด บัดนี้รอบข้างแถวนี้เขาก็มีแต่นาแหละ บัดนี้แม่ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้กินปลาเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ปลูกผักเทิงแม่เป็นครูเกษตรแม่อยากเฮ็ดตามใจแม่นะ
โอ้ปกติแต่ก่อนเกษียณแม่ก็เป็นครูเกษตร
จ้า
โอ้มาถือทางเลยตัวแม่ครับ
<laughs> จักถูกรึบ่ถูกล่ะแต่ว่าเฮ็ดตามใจเดะบัดนี้ <laughs>
<laughs>
เราก็บ่กล้าซื้อของในตลาดกินอะนะเราก็เลยอยากจะมาเฮ็ดเอง สานี่แม่ก็ขุดสานี่ขุดก่อน เป็นสาน้อยๆแต่กี้
โอ้ที่แรกมาขุดสาหน่อยๆก่อน
บัดนี้ น้อยๆก่อนก็ขยายออกก็มาเฮ็ดเป็นเส้นทาง มาเฮ็ดเป็นหม้องคูปลูกต้นไม้ปลูกบักม่วง ก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นคือจั่งในหลวงเว้าหั้นนะ เทิงเฮ็ด เขาเรียกว่าอิหยังเกาะ เกษตรทฤษฎีใหม่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ แม่ก็เอาเฮ็ดนาน่ะประมาณ2 ไร่กว่าบ่เนี่ยนานี่
โอ้เฮามีที่หน้านำ
ที่นี่จ้ะนี่ที่นา
ป่ะแม่เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งน้อยหนึงนะครับ
จ้ะ
อาสิแดดๆจักหน่อยพี่น้องครับช่วงนี้ นะครับโอ้สาหน่วยนี่บ่ครับแม่ขุดก่อน
จ้าสานี่ขุดก่อนขุดเพราะว่าหน้าร้อนมันบ่มีน้ำต้องขุดใหญ่จักหน่อย
ปาดแม่ครับกว้างยาวจังใดนี่คือใหญ่คักแท้
โอ๊ยอันนี้เกือบไร่พู้นแหล้ว
ลึกจังใดแม่ครับ
ลึกสาหน่วยนี่บ่ลึกปานใดเดะ พอจัก ประมาณ2 เมตรกว่านี่ล่ะ
2 เมตรกว่า
จ้าพอได้เลี้ยงปลาอันนี้เลี้ยงปลา
โอ้พอเลี้ยงปลาดีๆนี่ตัวแม่ครับ
จ้า
บาดนี้ขุดแล้วเฮาลงปลาเลยติแม่
ลงแต่ปีแรกพู้นน่ะแต่ปีแม่ที่เกษียณน่ะปี60บ่แม่เอาปลามาลงอะ
3 ปีกว่า4
เพราะ
ปี
จ้า แม่ก็มีแต่ ใส่ด่าง ตึกแหจั่งซี้น่ะเอาขึ้นมากินปลาเยอะบัดนี้เห็นน้ำมันน้อย รดต้นไม้บ่พอเพราะว่ามัน8 ไร่เนาะ
ครับผม
8 ไร่ทั้งหมดน่ะเฮ็ดเป็นคูเป็นคันทั้งหมดเลยก็เลยมาขุดนี่อีกหน่วยหนึ่งพู้นน่ะข้างหลังนี่
โอ้ข้างหลังมีอีกหน่วยหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
จ้า สาน่ะก็เลยได้สาใหญ่2 สา นั่นล่ะ
บาดนี้น้ำพอตลอดปีเลย
นะบัดนี้น้ำก็เลยตลอดปี บ่ขาดน้ำจักเทื่อ
เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้เป็นการวางแผน หลังเกษียณเนาะแม่เนาะ
จ้าวางแผนหลังเกษียณเพราะว่าตอนแรกว่าสิมาอยู่กับตาว่าซั้นบัดนี้ตาเพิ่นกลับบ้านเก่าก่อน
<laughs>
ก็เลยมาเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
โอ้ย
บัดนี้ลูกชายก็เห็นดีนำ เพิ่นสิเหงาบ่ซั้นดอกเพิ่นย้านแม่เหงาเพิ่นก็เลยให้มาอยู่นี่
ก็เลยมีกิจกรรมเฮ็ดทุกมื้อ
จ้า
เห็นว่า ผลผลิตในสวน เฮาก็เอาไปขายหน้าร้านเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะลูกชายสร้างร้านให้
โอ
ว่าแม่สิได้มีเพื่อนแวะมาเบิ่งมาแยงแล้วก็มาเว้านำว่าซั้น
้ พอมีหมู่คุย
จ้า นั่นแหละ
บัดนี้เฮาเฮ็ดเป็นร้านอาหารเนาะแม่เนาะร้านขายกับข้าวเนาะ
ค่ะ เป็นร้านขายข้าวแกง
แล้วก็มีบักม่วงบักสีดาเนี่ยขายผลิตภัณฑ์จากสวน
ค่ะ จ้า ขายหมดซุอย่าง <chuckles> ว่าแต่มี ผู้ใดคันหมดแล้วยามมื้อแลงมาซื้อก็เข้ามาเก็บให้เขาคือเก่า
โอ้ป่ะแม่ขออนุญาตย่าง
เป็น จ้า
พาพี่น้องย่างทางนี้ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับฝั่งนี้ก็เป็นบักม่วง
ค่ะ ค่ะ บักม่วงบ่ทันได้มีหน่วยดอก นี่มันเดือนอิหยังก่อนนี่ เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
เดือนหน้าก็ออกดอก ออกดอกแล้ว
ได้กินหน่วยยักเถื่อไปครับแม่
อุ๊ย มันได้กิน3 ปี 4 ปีมาแล้วเดะนี่
เอา
มันได้
น้อยๆนึงนี่แหละครับนี่แม่
จ้าแม่น แม่บ่ให้นี่ แม่บ่ให้สูง ถ้าสูงแม่ก็ตัดแต่งกิ่ง ถ้าเฮ็ดเองพู้นล่ะ
โอ้
เออ แม่ปลูกแต่ของแม่มักเดะ อันนี้พันธุ์นี่ สายนี้มีแต่พันธุ์แม่มักทั้งนั้น <chuckles>
พันธุ์อีหยังล่ะครับเนี่ย
อันนี้พันธุ์น้ำดอกไม้ อันสีทองพะนะ เนี่ยทำมาดอกไม้เบอร์4แล้วก็โชคอนันต์ อันนี้นาข้าว ร่องในนาข้าวนี่ก็ร่องเลี้ยงอันนั้นเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาสลิด
เอาแม่ครับแสดงว่าแม่ขุดคลองรอบหน้าตัวนี้ครับแม่นบ่
จ้า เนี่ยคลองนี่คลองรอบนาหมดเลยนี่
ป๊าดเบิ่งพี่น้องครับ
เออ
หน้าเขาเฮ็ดหลายปานใดนี่แม่ครับ
อันนี้เฮ็ดแค่กิน2 ไร่กว่า เนี่ยแต่พู้น มันก็สิเลย2 ไร่อยู่ดอก แต่ว่าอั่นแม่ว่าบ่ถึง3 ไร่นะ
แล้วบัดนี้พอกินบ่ซ้ำนี่แม่
โอ๊ย พอเหลือ ได้ประมาณปีละ17 18กระสอบนี่ล่ะ ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็แม่ก็กินแล้วก็เอาไปขายหน้าร้านนี่ล่ะ
โอ้ย
หุงขาย ผู้ใดมาซื้อข้าวแกงก็ตักข้าวให้หลาย <laughs>
<laughs> โอ้บ่ว่าหน้าเฮาเฮ็ดเอง
เพราะว่าเอ้า เออบ่หยังดอกล่ะเด้อผู้ใดบ่อิ่มก็แถมซั้นดอกว่า บอกแม่เด้อสิเอาเท่าใดเพิ่นเขามา
โอ
ช่วยเหลือ้เด็กน้อย เด็กน้อยก็มีงานทำแหน่จั่งซี้นะ ยามมื้อแลงก็พาเขาขาย ยามมื้อเช้าก็พาเขาขายจั่งซี้นะ
บัดนี้การ กำจัดวัชพืชในสวนเฮาเฮ็ดจั่งใดแม่
อันนี้เอาเครื่องตัดเดะนี่ บ่มีการนั่นน่ะ ตัดหมดเลย แต่กี้เอาถากหญ้า เอาบักจอบถากแม่นบ่
ครับผม
อันนี้ก็มันต้นไม้มันใหญ่ แล้วแม่ก็เอาเครื่องตัดหญ้านี่แหล้วนี่เครื่องตัดหญ้าให้อั่นหลานหลานนี่ล่ะ จ้างเขามาเฮ็ดเป็นมื้อเป็นมื้อ
โอ
เห้มารอบ
ให้ลูกให้หลานมีงานทำ
เออ อยากให้หลานมีเงินมีงานทำ จัก2-3มื้อก็มาถามยายมีหยังให้เฮ็ดบ่ เออ มีสิบอกซั้นดอก <chuckles>
<laughs> โอ้ยคุณแม่ก็ซะแม่นใจดีป่ะแม่ย่างทางนี้จักหน่อยมีคาครับพี่น้องครับแม่เราลงคาไว้
เออ จ้ะ จ้ะ พู้นน่ะข่าทางพู้นก็หลาย ทางพู้นข่าขุด
อันนี้หมากหยังแม่ครับ
อันนี้มันเสาวรสเด้อ
เสาวรส
จ้ะ ปลูกเสาวรส มันได้ขายโดนแล้วเดะนี่ เนี่ยมาเบิ่งนี่ใกล้ๆหน่วย
อ๋อพี่น้องครับสวนนี่อายุเท่าไรกับแม่สวนเฮา4 ปี
อัน แม่ปีเกษียณ59บ่แม่น56เข้ามา6 ปีแล้วบ่
4-5 ปีนี่เนาะแม่เนาะ
5ปี 5 ปีเต็มจ้ะ
5 ปี
5 ปี
ไป พี่น้องเอ้ยเบิ่งบักพร้าวบาดนี้
บักพร้าวคันรุ่นเดียวกันนี่มีทุกต้น
นี่แม่คือดกแท้
ดก บักพร้าวดก อันหน่วยโอ้ยแต่มันเบิ่งบักพร้าวอ่อนบักพร้าวแก่บ่เป็นเนาะเราก็บ่เคยแม่นบ่
ครับผม
ก็มานู เด็กน้อยเอามามีดมาฟันแม่ยายยาย อันเนี้ยมันแก่ไปนี่พะนะ
<laughs>
ก็เอามีดมาฟันเบิ่งมันบ่ทันได้แก่เดะล่ะซั้นดอกว่า
เบิ่งบ่เป็นแต่ว่าเฮาใส่วิธีสับเบิ่งเอาติแม่
<laughs> เออแม่นก็เลยบอกเขาว่าคันแก่นี่มันก็สิยุ่มตูดเข้าตั่วซั้นดอก อันนี้มันก็สิเขียวขึ้นตั่วซั้นดอกอย่าไปฟันจักเทื่อเด้อบัดนี้เด้อนี่มันก็เลยเป็นรอยนี่นะ
แม่ครับเฮาปลูกบักพร้าวนี่เพิ่นมีแมงมีหยังมาลงบ่
อันนี้บักพร้าวนี่โอ้แมงหลายแม่ใส่เกลือตั่ว
เอ้าใส่จังไดครับแม่
บักพร้าว อันบักพร้าวนี่ใส่เกลือเป็นรอบ อันนี้ต้นนี้มัน4-5 ปีเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวปีที่ห้ารอบแรกก็ใส่รอบ ปีละรอบกำมือแล้วเราก็เอาบักน้ำเกลือเราเนี่ยเกลือเราเนี่ยคนๆๆใส่
ครับผม
แล้วก็
โอ้แต่ว่าหน่วยเป็น
ฉีดพ่น
สมบูรณ์คักเนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็เอาน้ำหมัก ใส่น้ำเกลือใส่น้ำหมักใส่เกลือธรรมดาเราโรยจั่งซี้นะ เราโรย
น้ำหมักที่เฮาใส่แม่ครับแม่ใส่น้ำหมักแบบใด
หา น้ำหมักผลไม้จากนี่แหละจากร้านอาหารนี่แหละ
โอ้
เอาอิหยังก็ลงใส่ร้านอาหารหมดแล้วก็มีขยะไว้ก็ ใส่ นี่ล่ะเอามาไว้ไถสวนนี่
เป็นข้าวเสียดข้าวเหลือจังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแล้วก็มีร้านอาหารอยู่นั่นร้านหนึ่งก็เอาถังมาไว้ให้เขาหมักอันไว้ให้
โอ้แห่งดีแล้วซ้ำไปเมียนให้เพิ่นแม่นบ่
เพราะว่า แม่น ป่านี่ปลูกเดือนอิหยัง หนาวๆอะ
เดือนพฤศจิกาธันวาประมาณนี้บ่แม่
บ่แม่น เดือนประมาณเดือนกุมภา
โอ้เดือนกุมภา
จ้านี่เพราะว่าแม่กะขายยามนี้
เดี๋ยวแสดงว่าแม่วางแผนไว้แล้วตัวนี้
แม่น
ว่าเพิ่นสิออกผลยามใด
เออออกมันก็เป็นหน่วยมาเรื่อยๆมันหลายชุดแล้วเดะเพราะมันต้นเตี้ย ขายไปเรื่อยๆอันนี้ตำบักหุ่ง บักหุ่งตำเดะ
บักฮุงพันธุ์หยังครับแม่
อันนี้พันธุ์แขกนวลเนี่ย แขกนวลกรอบ แซ่บแซ่บ
อันนี้แขกนวลไปพี่น้องดกคักพุ่นน่ะ
เออมันแบบว่าผู้ใดก็อยากได้แต่หน่วยเหิมเนาะ ขายบักหุ่งเหิมหน่วยส่ำนี้หน่วยละ10
ครับผม
บาท 10 บาทนี่ ส่ำนี้ 10 บาท
โอ้กับพ่อซื้อกินได้ล่ะ
จ้าก็ 10 บาท
10 บาทเนาะแม่เนาะ
ขายหน่วยละ10 บาท 10 บาทเพิ่นผู้ใดก็เก็บซุมื้อ
แม่ครับ หลังเกษียณแล้วการที่มาใช้ชีวิตแบบนี้แม่ว่ามีความสุขบ่ครับ
โอ้ยแม่มีความสุขหลายเพราะว่าแต่กี้ก็คิดว่าสิอยู่กันสองคนสิท่องเที่ยวพะนะ มันบ่ได้คือคิดเนาะ
ครับผม
ก็เลยว่าก็มาเฮ็ดจั่งซี้มันก็ดีคือกัน มีความสุข แล้วยามวันพระเราก็หยุดขายของเดะ ไปวัดพะนะจั่งซั้น
มีเวลาไปทำบุญ
จ้า เวลาไปทำบุญ
บัดนี้ยังมายุคนี้เป็นยุคโควิด
ยุคโควิด
ไปหน้ามาหลังก็อันตรายเนาะแม่เนาะ
ไปหยังมันยังอันตราย พระก็ตักบาตรเอาอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าแล้วก็ตักบาตรก็ออกมานา ก็จั่งซี้แหล้วก็ชีวิตมันหมุนดีมันเป็นธรรมชาติอะ
โอ้
มันเป็นธรรมชาติดีเดะ
ได้อยู่กับครอบกับครัวเฮานี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้ะอยู่กับครอบกับครัว
บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายนะครับ
บ่ว่าอยู่กับเดี๋ยวนี้อยู่กับน้องสาวพี่สาว แล้วก็หลาน ลูกชายก็ทำงานลูกสาวก็ทำงาน
โอ้ยอ่อนซ้อน นะครับพี่น้องครับเป็นชีวิตหลังเกษียณที่มีว่าโอเคเลยนะครับการใช้ชีวิตแบบนี้
จ้ะ
หลายผู้หลายคนก็อยากสิมาเฮ็ด อยากมาทำ
มาเฮ็ดโลดแต่ว่าเฮากันเฮาว่าสิได้กำไรบ่สิบ่เอาเงินไปถิ้มบ่นี่เฮาบ่ต้องคิดเรื่องแบบนั้น ถ้าว่าสิถิ้มเงินจั่งซี้อย่าไปคิดเฮาว่าค่อยเฮ็ดค่อยไป ค่อยเฮ็ดเอาเฮามักหยังเราปลูกโลด
ต้นไม้มันก็บ่ได้ใหญ่มือเดียว
แม่น นี่เห็นบ่บักเขียบปีปลูกปีเดียวเนี่ย ใหญ่แล้วปีหน้าก็สิได้กินนั่นแล้วก็สิได้ตัดยอดมันก็สิได้ให้มันออกดอกตั่ว เราก็มีความรู้เรื่องเกษตรแหน่จักหน่อยนะก็
ตื่นเช้ามากะแย่ง
แยงเบิ่งแยงซ้ายแยงขวาตั่วเนาะว่ามันอัน
คันลูกค้าบางๆสีแรงๆก็แย่งอยู่นี่แหละติแม่
ใช่
ปลาก็บ่อึดกิน
บ่อึด
ผักนางอ่างหญ้าบักหุ่งบักหอยปลูกปลอดสารพิษสนุกปานหยัง
สนุกคัก <chuckles>
เอาแต่สิกินนะครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ
เออ อืม
สำหรับหลายผู้รู้คนนะครับเจอพิษโควิดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อยากมาอยู่บ้านอยากมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนวางแผนไว้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็หลายคนอยู่กันรับราชการจังซี่
อืม
มีเงินเดือนสนุกกู้ได้ป่ะเนี่ย
<chuckles> เออแม่นอยู่แต่เป็น
สนุกกู้ปานยังบ่ได้คิดว่าเกษียณแล้วสิเป็นจังได
<chuckles>
ก็วางแผนคือแม่ก็โอเคเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ทางพู้นบักหุ่งอะเออบักพร้าวปลูกตามหลักวิชาอยู่6 เมตรแต่ทางนี้กะเอาไว้ร่มพะนะ มันบ่แม่นจั่งซั้นซะติบัดนี้เพราะว่า มันที่แต่ว่า มันก็เป็นร่มให้เราคือกันล่ะว่าร่มเขา
โอ้ยได้ห่มเหรอแม่
เออกะว่าเป็นร่ม
โอ้ยเงือดแตะบักฮุงแม่พี่น้องครับ
อันนี้บักหุ่งเพราะมันลายเพราะหยังว่าติ บ่ได้ใส่หยังเดะนี่ นี่เห็นบ่นี่หน่วย
โอ้ยไล่ซ้ำนี่หนึ่งมันจะเป็นหยังแม่ครับ
อันนี้
มันปลอดสารพิษนี่มันโอเคแล้วครับนี่ พี่น้องครับมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะได้ความรู้เรื่องเล่าของรูปแบบสวนการจัดสวนการวางแผนชีวิตหลังเกษียณ นะครับมาพอสมควรฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกันไว้ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับนามีไปทางใดสิได้ไปนำกันนะครับสิพาพี่น้องไปเยี่ยมไปชมสวนเกษตรสวยๆนะครับแม่ครับมาถึงช่วงท้ายกันแล้วอยากให้แม่นางฝากกับพี่น้องเฮาแน่ การเฮ็ดสวนมันดีบ่ต้องวางแผนจังไดแน่นะครับบอกสู่พี่น้องเฮาฟังจักหน่อยนะครับแม่ครับ
จ้า คันเฮ็ดสวนนี่มันต้องใจมาก่อนเด้อ ถ้าใจบ่มักนี่เฮ็ดมันก็บ่งาม แม่อยากจะให้คนรุ่นใหม่หรือว่าคนใกล้สิเกษียณ50 60จั่งซี้มาเฮ็ดช่วยเฮ็ดกัน ค่อยค่อยเฮ็ด อย่าสิเฮ็ดเทื่อละหลาย เฮ็ดเทื่อละไร่สองไร่ เรามีน้อยเราก็เฮ็ดน้อย มีหลายก็เฮ็ดหลาย อันนี้มันมีผืนเดียวเราก็เฮ็ดไปละทั้งหมดเลย แต่ว่ามาเฮ็ดหลายปีซ้อนกันเนาะ สุดท้ายนี่ก็ว่าปลูกต้นไม้ดีที่สุด กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้ให้อยู่ให้กิน อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาเฮ็ดเกษตร สิ่งเป็นทางเลือก แล้วก็เราก็เฮ็ดแปรรูปนำก็ได้ ผู้ใดไปเฮ็ดแปรรูปเป็น ไผเฮ็ดการตลาดเก่งก็อยากให้เฮ็ดการตลาด แม่ก็จั่งแม่นี่แหละ แม่เฮ็ดการตลาดได้ส่ำแม่ แม่ก็ว่าแม่เอาของสวนไปขายหน้าร้าน ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าคนรุ่นใหม่อาจสิได้หลายกว่านี้ แม่ก็อยากอนุโมทนาอยากให้คนรุ่นใหม่รักการเกษตร ให้มาหันมาเฮ็ดเกษตร แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านเรามันเป็นเมืองร้อน อยากเพิ่มต้นไม้หลายๆ ต้นไม้ที่เรากินได้มีประโยชน์ ขายได้เป็นกอบเป็นกำก็ได้แหน่จั่งซี้นะ ได้กินทุกมื้อ ปลูกผลไม้นี่มันต้องปลูกที่เรากินเดะ คันเรามักหยังเราก็กิน เราก็ปลูก ถ้าเราบ่มักเราก็ให้ผู้อื่นปลูก สนับสนุนให้ผู้อื่นปลูก เราบ่มักบ่แม่นว่าไปกันเขาเดะ นี่แหละ
แสดงว่า อันดับแรกเขาต้องเริ่มจากใจก่อนจากความชอบนะแม่เนาะ
ใจ จ้า ใจต้องใจมาก่อน
นะครับขันใจบ่เอาแล้วก็โอ้ยงานเบาบันไดก็คือหนัก
จ้ะ งานเกษตรนี่เขาเอาใจมาก่อนเดะ เพราะว่าคันบ่มารักเกษตรนี่เฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าหยังว่าติ
นะครับพี่น้องครับ
มันเห็นผลช้า
สัวสิได้
แม่น
สัวสิเป็นหมากเป็นผล
อืม
แต่ละอย่าง
อืม
นะครับ นั่นก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับที่แม่นางฝากไว้กับพี่กับน้อง
จ้ะ
นะครับแม่ครับกันพี่น้องเฮา เห็นบักพร้าวหน่วยงามๆจังสิอยากได้ไปขายอยากได้ไปอยู่ไปกินอยากได้ผลผลิตภายในสวนเพราะว่าเขามีสวนอีกสวนหนึ่งอยู่
จ้า
นั่นบ่แม่
แม่น
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอัปเดตอีกรอบนึงนะครับเป็นมือใหม่มือรุ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับ บอกพิกัดบ้านอีกจักหน่อยนะแม่สวนเฮาอยู่บ้านไหนครับ
บ้านนั้น บ้านนี่สวนอยู่บ้านเลขที่324บ้านโพสง่าตำบล กุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีจ้ะ
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับแม่ครับจะพี่น้องเฮาอยากบอกอยากจาอยากสอบถาม
เบอร์โทรศัพท์ก็ 081 256 6260กับ มี2เบอร์ ก็061 264 9238จ้ะ
โทรมาบอกกับแม่ได้
จ้ะ
นะครับอยากมาเยี่ยมมายาม
จ้ะ
นะครับผมเบิ่งสวนสวยๆนำรูปแบบไปใส่ประยุกต์ใส่เนาะแม่เนาะ
จ้า
กับอายุงานที่แม่เฮ็ดมา 4-5 ปีมีอีหยังแน่อยากมาสอบมาถาม
จ้า
ก็ให้ความรู้ได้
ถ้าเฮาสิปลูกผักเฮาก็เฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนเพราะว่าเฮาสิบ่ได้เมื่อย อันโซนนั้นบักโซนผักอันหน่วยทางนั้นก็โซนผักใบจังซี่นะทางนั้นก็กินได้ตลอดปีบ่ต้องปลูกสิ่งใดที่ใส่สารจ้า
มีพืชหัวมีพืชยืนต้น จัดเป็นโซนเฮาสิได้มีระบบการจัดการง่าย
แม่นจ้ะต้นไผ่ก็มี ทุกทางหุ่นเยอะ เราก็ต้นนั้น มันหานาทีนี่แม่ว่าสิขุดเดือนหน้านี่พ่อขุดแล้วแต่ว่าลองขุดเบิ่งแล้ว ก็เลยว่าแม่สิขุดออกไปขายพันธุ์ก็ขายวันต่อไปผู้ใดอยากได้พันธุ์มหานาทีก็โทรมาหาแม่
นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งเวลาพี่น้องครับมื้อนี้เวลาเหมือนเวลานะครับขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับมื้อนี้น้าหมีกับแม่นางลาพี่น้องไปแล้วแม่ครับสวัสดีคร
จ้า จ้า สวัสัดีค่ะ
บ